สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็นะครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับดาวน์โหลด Software MACRO นะครับของเมาส์ NUBWO นะครับ ก็จะมาสอนกันแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็ใครที่มีเมาส์ macro ของค่าย NUBWO นะครับ แล้วก็ยังไม่มี Driver MACRO นะครับ หรือว่ายังไม่ได้โหลดยังไงนะครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้มาที่อย่างแรกนะครับ ให้มาที่หน้าเว็บของ NUBWO ก่อนนะครับ ให้เข้าตามลิงก์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค แล้วขั้นแรกก็ให้เข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่า Driver นะครับ Software MACRO นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่คำว่า ซอฟต์แวร์นะครับ นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ มีทั้ง Driver Mouse นะครับ Driver ของ Joystick นะครับ แล้วก็ของคีย์บอร์ดนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาสอนโหลดนะครับ Driver ของเมาส์นะครับ ก็นะครับจะมีเมาส์ nubwo kronos นะครับ Omega Hydra Alien นะครับ แล้วก็ nm-40 นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครมีตัวไหนนะครับ ใครมีตัวไหนนะครับ ใครมีเมาส์ตัวไหนนะครับ ย้ำว่าให้โหลดตัวนั้นไปนะครับ มีเมาส์ตัวไหนก็ให้โหลดอันนั้นไปนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ มีเมาส์ Kronos นะครับ ตัวนี้ ผมก็จะดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะครับ ทุกตัวดาวน์โหลดเหมือนกันหมดนะครับ ดาวน์โหลดมานะครับ แตกไฟล์แล้วก็ลองตามปกตินะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรมเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็ได้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมจะขอเอาเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมมีเมาส์ตัวนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้คลิกไปนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนก็ให้ดาวน์โหลดตัวนั้นไปเลยนะครับ ทุกตัวดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ Kronos V1 นะครับ .01 นะครับ ก็คือเวอร์ชัน1.01 นะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ จากนั้นให้เราแตกไฟล์นะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ X ตัวนี้เลยนะครับ อันที่ 4 นะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็จะได้ไฟล์อันนี้มานะครับ Kronos เวอร์ชัน1.01 นะครับ เป็นไฟล์แบบนี้มานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ นะครับ ดูใหม่นะครับ คลิกขวาตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกอันนี้นะครับ จากนั้นจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ให้เปิดมานะครับ ก็จะเจอไฟล์ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ กด yes นะครับ แล้วก็เลือกภาษานะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็ลองนะครับ กด next นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นกด finish นะครับ โอเคนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า คลิกไปแล้วนะครับทำไมโปรแกรมไม่ขึ้นนะครับ คลิกไปแล้วทำไมโปรแกรมไม่ขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้มองมาทางด้านขวามือนะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ของบางคนอาจจะอยู่ในนี้นะครับ ให้คลิกเข้ามานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นหน้าต่างโปรแกรมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีดาวน์โหลด Software MACRO นะครับ ในส่วนของวิธีตั้งมาโคร พวกมาโครของเกม Point Blank หรือว่าเกมต่างๆนะครับ ก็ไปหาดูกันนะครับ มีคลิปทำสอนไว้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีดาวน์โหลด Software MACRO นะครับ ของเมาส์ NUBWO นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ เมาส์แต่ละตัวก็ลองเหมือนกันเลยนะครับ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับ ดาวน์โหลดมาได้ไฟล์แตกไฟล์แล้วก็เปิดมานะครับ จากนั้นก็ลองตามปกตินะครับ แล้วก็เปิดมานะครับ ก็ได้แล้วนะครับ โปรแกรมมาโครนะครับ ของเมาส์ NUBWO นะครับ ง่ายๆเลย โอเคนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ ให้ Channel ของ MDZ นะครับ กันเยอะๆด้วยนะครับ พิมพ์คำว่า MDZC เว้นวรรคนะครับ CH จุดนะครับ